โอเคเสร็จละ วันน้ำหยดปุดๆเลยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เหมือนไข่ไข่ออฟน่ะ ทุกคนลองดู มาใส่มาม่า ใส่หมดเลยนะคะเพราะเรากินกันสี่คนพ่อเราอ่ะ พ่อเราเท่าไหร่นะพ่อเราสองห่อพี่ชายแล้วก็สองห่อฉันกับน้องคนละห่อแม่เราไม่กินอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีข้าวที่บ้านด้วย ถ้าไม่มีอะไรจริงๆแม่ก็จะส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นแม่กินมาม่าเท่าไหร่ ถ้ากินมาม่าแม่เราจะกินเป็นมาม่ารสก๋วยเตี๋ยว เอออะไรแบบนั้นใช่ไหม เออลืมหักให้ด้วยอ่ะพ่อเราชอบกินแบบหัก
ทุกคนรู้ไหมโทรศัพท์มีเลือดด้วยนะ
เออเหรอสตาร์ดูดิว่ากี่นาทีแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นยุงอ่ะมันเกาะ
สตาร์เอาฝากทิ้งหน่อย
เอาเดี๋ยวเหรอได้ละ
ใช่มันเบือดปุดปุดปัดปัดเลย
เฮ้ยพี่ใส่ดีใส่เกลือใส่ใส่ใส่
ไม่ใส่เข้าไปให้หมดเลยนั่นแหละฉันกะได้น่ะก็คือของเราน้อยๆไว้ก่อนไง สตางค์ช่วยไอ้นี่หน่อยเธอช่วยแกะมาม่า
สองสี่สองสองสอง
ใส่ให้หมดมันมีหกซองแล้วก็ป๊าป๊าสองกับป๊าสองเราหนึ่งหนึ่งหนึ่งรวมเป็นหกพอดี
ห้า หมดพอพอดี
ใช่ไงหมดหกพอดีไง อีมาม่ามันตกตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ฆ่าเชื้อในนั้นแต่ถ้าตกพื้นไม่ค่อยอยากเก็บ
เอาแล้วใส่
เนี่ยขยะ อันนี้ต้องบีบหน่อยก็ของพ่อ สตาร์จะได้ไหมที่เราเคยบีบจนถุงแตกอ่ะ
จำได้
ที่นั้นคือแล้วอะ ทุกคนดูกันไปนะน่าจะมีประมาณสองสามนาที น่าจะสามสี่นาทีถ้าพูดไม่ผิด เออแล้วทำไมตอนนั้นเราไม่เออเดี๋ยวเอานี่เอาไปต่อด้วยนะกินมาม่ากับแบบไอ้นี่ไงแบบเขาเรียกอะไรนะ อ้วน ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเธอตางกินได้แค่นี้ ไม่เอาขี้เกียจ คนล้างถ้วยก็ผมนี่แหละ อันนี้ใส่ไปนิดเดียวพอ ใส่ไปสักสองสามทองบอ
แต่มันเข้มข้นแล้วก็สด
ใส่แต่อันนี้ก่อนใส่ให้หมดก็ได้ไม่เป็นไร